ช่วยการนอนดีมากใครที่แบบนอนนอนยากนะลองโกวาล่าสองเม็ดก่อนนอนคือแบบหลับลึกหลับสบายตื่นมาสดใส fresh มากค่ะตัวนี้มันจะมี สาร หญ้าฝรั่นนะคะจะช่วยเรื่องการนอนแล้วก็ระบบไหลเวียนในร่างกายได้ดีมากๆเลย หญ้าฝรั่นเนี่ยมันสมุนไพรที่ราคาแพงที่สุดนะคะในโลกแต่ว่ามันมีอยู่ใน โกวาล่าของเรานะคะ ตอนนี้จัดโปรให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ทั้งโกวาล่าแล้วก็สบู่น้องหอยนุ่มนะคะมีเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นนะคะที่คุณจะได้ราคานี้ เพิ่งมาไม่นานจ้าเพิ่งจัดโปรเนี่ยสิบนาทีแต่ว่าเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าเท่านั้นนะคะกับโกวาล่าและสบู่น้องหอยหอยนุ่มของเรา นะคะตัวนี้คือดีงามมาก จริงๆถ้าเกิดว่าใครได้ลองตัวโกลวาล่านะติดใจหมดเลย คือเรื่องการนอนชัดมากเรื่องผิวชุ่มชื้นชัดมาก เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะจ๊ะสำหรับโปรนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโกลวาล่า และนี่เลย สบู่น้องหอยนุ่มนะคะอืม รอเลยนะทุกคน ตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่สิบวิสุดท้ายนะจ๊ะกับสินค้าตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกับโกลวาล่าและพิงออร่า
Georgia peels back and sets up
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นราคาดีงามสุดๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะจัดตัวพี่เบอร์ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ โกลวาล่าและพิงออร่า หลอกครีมจะตุนเยอะๆมันใช้ดีเนาะ อืม อ่าใกล้หมดเวลาแล้วหกห้าสี่สามสองหนึ่ง อ่าเปลี่ยนตัวจ้ามา ตัวต่อไปนะคะ พี่เบอร์ของเราค่ะ พี่เบอร์ของเรานะคะ พี่เบอร์ตัวนี้ช่วยการเอาออกนะคะ
Oh, if you think you're going to play.
จัดให้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าสิบนาทีเช่นเดียวกันปกตินะคะ หกร้อยเก้าสิบบาทได้สองชิ้นนะคะหรือว่าหนึ่งชิ้นก็คือสามร้อยเก้าสิบนะคะวันนี้จัดให้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ โปรนี้ดีงามสุดๆนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามี psyllium husk มีคลอโรฟิลนะคะดูแลนะคะในเรื่องของน้องไส้ของเราเอา ของที่หมักหมมอยู่ในน้องไส้ของเราออกนะคะ ขับถ่ายนุ่มนิ่ม ทีเดียวจบรู้เรื่อง ตัวนี้คือดีมาก ตัวนี้ทำมาปีกว่าแล้ว
Before that, Branch Tunnel screen, breaks free.
โปรส่งท้ายปีใช่ค่ะ ตัวนี้ส่งท้ายปีนะกับ เอ่อพี่เบอร์ของเราหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ Double Mix Coral Fiber ตัวนี้นะคะ
One-on-one.
ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าโอ้
Receivers
ใช่ตุนได้ตุนเลยนะ เพราะว่าปกติเราไม่ได้มีราคานี้นะคะ อันนี้เป็นโปรส่งท้ายปีนะคะ ต้อนรับปีใหม่
Rankings, Alabama coming into this.
สวัสดีจันเนมชมพู
Slam forward. I'm not
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้ากันราคาดีสุดๆนะคะ โปรส่งท้ายปีกับพี่เบอร์ของเรา
Lockett on the move, and
พี่เบอร์ของเรานะจ๊ะ
their resume better than anybody else in this
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
Here, start competing, get back into this game. Owens is
อันนี้เป็นเรนเดียร์ มีหิมะตกด้วย
Still
โปรส่งท้ายปีด้วยได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท ดีงาม รถ
makes it is
อีกแปดนาทีนะจ๊ะ
fifty seconds and a half.
อีกแปดนาทีเท่านั้นนะคะ
Good punt C P does here. They hand it off to Cash Jones up the left side.
อยากได้ครีมเหรอ เดี๋ยวรอจากพี่เบิร์ละกัน เอาโกลไวท์ใช่ไหมหรือจริงๆมีรีพาน่าด้วย เดี๋ยวนะ
They may have squandered opportunity. Alabama
เจี๊ยบฮัลโหลมาแล้วเจี๊ยบ วันนี้มาช้านะ <laughs> กำลังจัด flash sale ต้อนรับปีใหม่นะคะ สวัสดีจ้ะเจี๊ยบ เบอร์ของเราหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามีคูปองด้วยได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้ากันรวดมาก
And his submarine in there with Chris Cole down low beneath the knee.
อีกเจ็ดนาทีครึ่งนะจ๊ะ จริงเหรอ TikTok ไม่เตือนเลยเหรอ
Offense, number sixty-four.
อืม สวัสดีค่ะมะขาม เจ็ดนาทีกับ Double Mix Coral Fiber นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
Play really good defense.
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หรือเอ่อคุณแอดมินค่ะ คุณแอดมินเอ่อลงตะกร้านมผึ้งกับ Glow White Up ให้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่ามีลูกค้าอยากซื้อ Glow White Up กับนมผึ้งนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะกำลังจัด Flash Sale กับตัว Double Mix Coral Fiber นะคะ ไฟพี่เบอร์ที่แบบเอาของออกจากน้องไส้ของเรานะคะ ปกติ สามร้อยเก้าสิบ นะหนึ่งห่อ วันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้ะ แต่ว่ากดกันได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ทั้งนั้นเลยนะคะ ได้ ได้คูปองจาก TikTok ด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะเตยฮัลโหล เดี๋ยวจะอีกแป๊บนึงก็จะนอนแล้วเตย สวดมนต์กลางวันแล้ววันนี้สวดมนต์จบแล้ว บทใหญ่ๆจบแล้วค่ะเฮ้ยได้ร้อยห้าสิบหรอ เฮ้ยทำไมราคาดีอย่างเงี้ย โห
Tomorrow, they're really good at getting turnovers.
ราคาดีงามค่ะ
Game up front, and we need to win the game at the line of scrimmage.
วิซียังเลย
Last fourteen quarters has allowed a total
อืม
That includes games against
สี่
and Georgia Tech, which are impressive for up front. See if they can finish the job.
พี่เบิร์ดราคาดีใช่ อันนี้ช่วยเรื่องอะไร อันนี้ช่วยเราชงดื่มใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยเอา
Ryan Grubbs walked
ของเสียออกจากน้องไส้ของเราค่ะ ขับถ่ายสบายท้องนะคะ
the first meeting, not tonight.
ตัวนี้ไม่ปวดบิด
Tough pressure. Retreating, Quarterback gets out of
ออกทีเดียวจบรู้เรื่องชงดื่มนะคะ ก่อนหรือหลังมื้อเย็นนะคะ ตอนเช้าคือออกมานุ่มนิ่มสบายท้องเลยค่ะ ออกไปแบบผู้ดีเลยค่ะ แต่กลิ่นแรงนิดนึงนะ เพราะมันไปเอาแบบของเสียออกจริง เพราะว่าในนี้มันมี psyllium husk psyllium husk อะมันจะเป็นตัวที่ไปดึงเอาน้องไข่เน่าๆในน้องไส้เราออกค่ะ ให้ดื่มน้ำตามด้วยนะ ค่อยๆจิบน้ำตาม เพราะว่า psyllium husk จะต้องใช้น้ำทำให้มันพอง พอพองเสร็จ มันก็จะไหลไปตามการขดของน้องไส้ค่ะ แล้วก็ไปดึงออกมา
By Tennessee
ไปดึงแบบ พวกของเน่าเสีย ออกมาค่ะ อือหือ
The electric Mister Branch.
ใช่ค่ะ ตัวนี้ละค่ะ
Frazier. Thrown up.
วิซี
Pump fakes and checks it down and smooth completion to Frazier.
เดี๋ยวให้ แอดมินจ๋าขึ้นวิซีกับ Glow White Up แล้วก็ อะไรอ่ะวิซี Glow White Up แล้วก็นมผึ้งขึ้นไว้หน่อยนะคะ ตัวนี้เหลืออีกสี่นาทีนะจ๊ะสี่นาที
Surrendered leads against Alabama in the second half.
สี่นาทีกับ โปรนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าได้คูปองจาก TikTok ด้วยน่ารักที่สุด เดี๋ยวพี่ย่าขึ้นครีมรีพาน่าต่อนะคะ โกลไวท์นะคะนมผึ้งในตะกร้าขึ้นราคาขอวิซีด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อีกสามนาทีครึ่งพี่เบอร์ของเรากับโปรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท พี่เบอร์ของเรากับโปรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะจ๊ะ ร้อยเก้าสิบเก้าทุกคนอีกสามนาทีสุดท้ายนะจ๊ะ โปรต้อนรับปีใหม่ มามิหนูยังไม่มาเลยลูก เอ้าหนูไปบ้านคุณทวดมาปะคะ แล้วมามิอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เอ้าแล้วมามิไม่ได้อยู่บ้านคุณทวดเหรอ
มามี
ฮะมามิไปบ้านคุณทวดหนูเอาอะไรมาลูก
เค้กมา
เอาเค้กมาด้วยเหรอ จริงเหรอหนูมาทักทายไหม
ไม่ได้ไป ไปบ้านอาเจียจอย
ไม่ได้ไปไหนลูก อะไรนะ
ไปบ้านอาเจียจอย
อ้าวหนูไม่ได้ไปบ้านคุณทวดเหรอลูกหนูโทรตามหมามีไหม แคลรี่
เดินเอง
แล้วหนูเดินมันมืดแล้วนะ
เดินรู้ทาง
หนูรู้ทางหนูให้พี่นิพี่นีล่าไปเป็นเพื่อนดีกว่าลูกปะหนูไปบอกพี่นีล่าดีกว่า เผื่อเดี๋ยวมันมีงู ปะ ร้อยเก้าสิบเก้านะโปรต้อนรับปีใหม่ สีเขียวมีคลอโรฟิลนะคะส่วนสีน้ำเงิน สีน้ำเงินมีขมิ้นชันดูแลเรื่องน้องตับด้วยเพิ่มขึ้นมา สีน้ำเงินคือเพิ่มเรื่องน้องตับแล้วก็ขับลมค่ะลมอาจจะออกเยอะนิดนึงถ้าทานตัวสีน้ำเงินสลับกันได้ เหลือเวลาอีกเกือบสองนาทีนะจ๊ะเกือบสองนาทีกับพี่เบอร์ ที่ได้ราคานี้นะจ๊ะ
มันไม่ ไม่อยู่นี่อยู่หน้าบ้าน
พี่เบอร์ อีกหนึ่งนาทีครึ่งนะจ๊ะโปรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ กดได้กันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเต็มเลย เหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบวินาที โปรต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะกับพี่เบอร์ของเรา อีกหนึ่งนาที ไม่ได้ไปเที่ยวไหนค่ะอยู่บ้านน้องสาวค่ะ ราคาเลิศมากทุกคน ปกติหนึ่งห่อสามร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทจ้ะ กดที่ตะกร้าเลยนะคะ กดที่ตะกร้าเลยนะคะ หนึ่งถุงมีสิบซองจ้า ใกล้หมดเวลาแล้วนะอีกสี่สิบห้าวิ ใครตัดสินใจ จะซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อจะหมดเวลาแล้วนะกับราคานี้เดี๋ยวกลับไปราคาเดิมแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะกลับไปราคาเดิมแล้วนะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะกับพี่เบอร์ปกติสามร้อยเก้าสิบนะคะ เหลืออีก
เฮ้ยเดี๋ยว
ยี่สิบสามวิ ยี่สิบสามวิเท่านั้นนะจ๊ะกับพี่เบอร์สาม สั่งราคาขอบคุณนะคะ ทุกคนตัวนี้อร่อยมากชงดื่มคือรสเมลอนอร่อยเลยแหละ
ที่ห้องมีเครื่องฟอกอากาศ พ่อครับ ที่ห้องมีเครื่องฟอกอากาศแบบ
เก้าวิแปดวิเจ็ดวิ
มีไหมครับ
มีมั้ง
อ๋อ
ดีงามนะราคาดีงามสุดๆนะคะกับพี่เบอร์ตัวนี้
เปิดไว้หน่อยนะครับพ่อ อากาศมันไม่ค่อยดี
โอเค
อ่า หมดเวลาแล้วมารีพาน่าต่อเลย ตัวนี้นะคะเป็นครีม จัดการกับผิวเปลือกส้มค่ะใครที่มีผิวเปลือกส้มนะคะตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆมีน้ำมันมะกอกนะคะมีน้ำมันมะพร้าวดูแลเรื่องผิวนะคะเราใช้ไปแบบสมมติเราอาบน้ำเสร็จต้องเทียมมาแล้วมาช่วยป้าย่าขาย ตอนนี้จัดโปรให้อยู่ที่ปกติมันอยู่ที่สามเก้าศูนย์นะจัดให้อยู่ที่สองสองเก้าจ้ะ สองสองเก้าอุ้ยอยากกินส้มด้วยอ่ะ อ่าแค่นี้ อยู่ที่สองสองเก้านะจ๊ะตัวนี้ปกติสามเก้าศูนย์นะคะ เท่าไหร่นะ ฮะตอนนี้ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปกติสามร้อยเก้าสิบนะคะ
นี่ของใครอะมัน
ตัวนี้คือช่วยเรื่องผิวเปลือกส้มดีมากถ้าเกิดว่าอาบน้ำเสร็จนะคะใช้ตัวนี้ถูได้ทั้งตัวเลยนวดนวดไปประมาณนาทีสองนาทีเน้นตรงที่แบบมีผิวเปลือกส้มมันจะมีความอุ่นๆนะคะเข้าสู่ใต้ผิวแล้วก็ไปจัดการกับผิวเปลือกส้มเอลูไลท์ต่างๆในร่างกายเราแต่เราสามารถทาแบบทั้งตัวได้เลยกลิ่นหอมสดชื่นอุ้ยขอบคุณค่ะหนูให้ป้าย่ากินด้วยเหรอ อืม โซคิวหลานสาวคนสวยปอกส้มให้พี่ให้ป้าย่ากินด้วย นี่ ผิวเปลือกส้มก็มีส้มมานะคะผิวเปลือกส้มเป็นอย่างนี้อืมกินส้มเลยดีกว่า อืม ตัวนี้หอมมาก จัดโปรให้อยู่ที่สองสองเก้านะแต่ว่าได้คูปองก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าพี่เทียเข้ามาใกล้ๆสิ อ่ะพี่เทียเข้ามา พี่เทีย พี่เทียมายืนหน้ากล้องหน่อย อืม นี่เลย พี่เทียสวัสดีค่ะหรือยัง นี่นะคะจัดการกับผิวเปลือกส้มนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตัวนี้คือดีมากค่ะคุณรัตดาถ้าเกิดติดใจตัว Glow White Up ใช่ไหม Glow White Up เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส ดำตรงไหนเราทาตรงนั้นพี่เจี๊ยบบอกสวัสดีค่ะต้องแม่เจี๊ยบสิบอกสวัสดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของผิวเปลือกส้มแล้วก็บำรุงผิวไปในตัวถ้าเกิดว่าชอบตัว Glow White Up นะแนะนำให้สลับกันตัวหนึ่งทาเช้าตัวหนึ่งทาก่อนนอนแล้วแต่ว่าเราจะทาตัวไหนเวลาไหนแต่ถ้าให้ให้แนะนำนะ คือตัวเนี้ยพอทาไปอ่ะมันจะมีความอุ่นๆถูกปะถ้าเกิดว่าเราเราทาเสร็จแล้วเราได้เดินทาตอนเช้าแล้วเราได้เดินนู่นเดินนี่มันเหมือนมันจะได้แบบ มันพูดคำนี้ไม่ได้อ่ะเหมือนมันได้ ได้ ได้ทำหน้าที่เป็นเตาเผาอ่ะเออเตาเผาของผิว แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวด้วยดูแลเรื่องผิวตัวนี้มีให้ความชุ่มชื้นด้วยแล้วก็ กดวิซีได้สองร้อยเก้าเตยเลิศ หืม นี่ค่ะ รีพาน่าตัวนี้ดีมากคือต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเพื่อนพี่อาทำนะและพี่อาใช้จนติดมาก แล้ว พอดีมันจะหมดล็อตที่เขาเขาผลิตมันจะหมดอะเนาะ เราก็เลยแบบเฮ้ยต้องทำอีกเดี๋ยว เอามาไลฟ์ขายเองอยากขายมากตัวนี้เพราะว่ามันใช้ดีจริงๆ ใช้หลอดที่สอง ช่วยต้นขาอ่าใช่คือคุณรัตนาตัว Glow White Up อะมันช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส ดำตรงไหนทาตรงนั้นใช่ไหมแต่ตัวนี้ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยจัดการกับผิวเปลือกส้ม อืม อืม ใช่เจี๊ยบอุ่นๆ หอมเหมือนกัน โกลไว้ก็หอมตัวนี้ก็หอมค่ะ มันหอมคนละกลิ่นคนละแนวคนละแบบแต่หอมหอมเลยแหละ ขอบคุณค่ะคุณตาหวาน ตัวนี้นะคะ ปกติสามร้อยเก้าสิบนะถ้าใครกดตอนนี้ได้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคือถือว่าคุ้มมากเพราะหลอดหนึ่งอ่ะสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ หลอดหนึ่งอ่ะสองร้อยมิลลิลิตรใช้ได้นานเลยแหละ ถ้าเกิดว่าไปร้านนวดแล้วให้คนนวดเอาไปนวดอ่ะ ตัวเนี้ยเลิศมากเพราะว่ามันจะช่วยจัดการกับเปลือกส้มได้ดีมากๆให้เขานวดรีด น้ำเหลืองอ่ะใช่ไหมแล้วพอรีดเสร็จ เราไปเข้าห้องน้ำมันก็จะออกดื่มน้ำแล้วก็มันก็จะออกไปกับการปัสสาวะของเรา ตัวนี้ช่วยในเรื่องของผิวด้วยผิวเปลือกส้มแล้วก็ความชุ่มชื้นของผิวค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคือราคาดีมากนะเพราะว่าตัวนี้สองร้อย สองร้อยกรัม
มันมีเล่นเกมบล็อก
หอม <laughs> ตัวนี้หอมจริง
เซเว่น
เราทาตัวแต่หอมทั้งห้องเลยใช่
ฝากเลี้ยงหลานแป๊บนึงนะ
ฝากเลี้ยงหลานและป้าย่าก็ขายของอยู่
แล้วทำไมต้องพูดอย่างนี้ด้วยอ่ะทำไมอ่ะ บอกเลยว่าพี่
ตัวนี้นะคะรีพาน่าถ้าใครเข้ามาใหม่นะปกติสามร้อยเก้าสิบนะคะตอนนี้พี่อาจัดโปรให้ต้อนรับปีใหม่นะคะตกอยู่ที่หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้คูปองจาก TikTok นะคะตัวนี้คือเลิศมากช่วยเรื่องผิวเปลือกส้มได้ดีมากๆเลยถ้าเกิดอาบน้ำเสร็จนะคะลองนวดตัวนี้ไปสักนาทีถึงสองนาทีนะคะนวดแล้วมันจะมีความรู้สึกแบบมีความอุ่นๆแต่ไม่ร้อนนะมันจะอุ่นเบาๆแล้วลงใต้ผิวคือมันทำหน้าที่เป็นเตาเผาจัดการกับน้องไข่ ที่มันอยู่ใต้ผิวเราค่ะ ส่วนเกินต่างๆของร่างกายต้นขาต้นแขนท้องยิ่งคุณแม่หลังคลอดใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ จะทำให้มันกระชับเร็วขึ้น นวดไปเลยจ้ะกลิ่นหอมสดชื่นมาก กลิ่นหอมเลยล่ะตัวนี้ มีน้ำมันมะกอกน้ำมันมะ